ต้มยำหน่อยจ้า ข้าวด้วย
เป็นใส่ถ้วยโฟมนะพี่
ใช่ ไม่ถาม กินอะไรก็ได้ไม่ถาม ขอให้ได้กินพอขนาดไม่ป่วยก็ต้องจะมาป่วยกับเขานั่นเนี่ยดูสถานการณ์ต้องเดินเซๆแล้ว ขนาดพวกปิดแมสปิดอะไร นะโมตัสสะมะอะอุนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะมะอะอุ ขอให้พยานอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุ ผม YouTube ช่องบารมีนักบุญพเนจร ก็ คลิปคลิปนี้ก็ เดินทางล่อนเล่พเนจรมา มากินข้าวที่ โรงปูนพระรามเก้า แล้วก็ คือ ตอนนี้มันลำบากทุกอย่าง ไวรัส โควิด สิบเก้า ก็เข้ามาแล้วก็หากินอาหารลำบาก แล้วก็ต้องมาป้องกันป้องกันภัย จากไวรัสโควิด สิบเก้า จากผู้คนด้วย หน้ากากใส่ไว้ ใส่ไว้ตลอดไม่ป่วยก็กลายเป็นป่วย จะทำยังไงได้ ก็เดี๋ยวผมจะพามากินของอร่อยเหมือนเดิมก็ คือแวะมากินโรงปูนก็คิด เออ เดี๋ยวจะมา เราจะมากินของถูกข้างทางก็คือ ต้มเล้ง ต้มเล้งของถูกข้างทาง ก็คลิปคลิปนี้ ช่อง YouTube ของผมก็ บารมีนักบุญพาชิม อ่า บารมีนักบุญพาชิมก็จะมาพาจะมาชิมต้มเล้ง ก็คือ ดูนี่ เนี่ย มันไม่เห็นแสงไฟมันมืดมาก อันนี้ โอ้ เจ้านี้เขาได้เยอะด้วยแล้วก็ ค่อนข้างอร่อย อ่า คือหมูของเขา อืม ราคาเขาขายอยู่ห้า ชุดหนึ่งพร้อมข้าว ชุดหนึ่งพร้อมข้าวห้าสิบบาท ไม่มีข้าวด้วย แต่ทีเนี้ยแต่ก่อนก็ขายตั้งโต๊ะขายเป็น หมวดหมู่แต่ทีเนี้ยช่วงโควิด สิบเก้า เข้ามาก็เขาก็ เขาก็ขายใส่โฟมให้กินได้ ก็คือไม่ได้ คือมากินเองแล้วก็ไม่ได้เข้าใกล้คนอื่นนะ อืม นี่คือ
อร่อยอยู่นะพี่
ร้านนี้เครื่องเครื่อง
ไก่ร้านเขาจืด
เครื่องในหมูเขาทำสะอาดมาก แต่ผมมากินมาคือผ่านมาคือ รสชาติของเครื่องในหมูเขาอร่อย ก็ผมก็ได้ เอามารีวิวให้ ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนี่ยเครื่องในหมูของเขา ได้เยอะมาก แต่ธรรมดาจริงๆจะนั่งกินที่โต๊ะแต่ทีนี้พอมันมีโควิด สิบเก้า เขาก็สั่งห้ามให้ชุมนุมหรืออยู่ในเขตชุมนุมเพราะเขากลัวไวรัสมันจะกระโดดมาใส่คนไง อืม อืมอร่อยมาก ตัวนี้ก็คือ คือเมนูพิเศษของของเขาเลย ก็คือเป็นเป็นกระดูกหมูให้เยอะด้วย อืม ต้มเล้งอีกนายหนึ่งก็คือ ต้มกระดูกหมูแหละ แต่พอดี เขาเพิ่มเครื่องในของหมูเข้าไป เลือดหมูเข้าไปอย่างเงี้ยอันนี้เลือดหมู อันนี้คือเลือดหมู เขาเพิ่มเข้าไปรสชาติมันก็อร่อย ช่อง YouTube บารมีนักบุญพาชิม อืม เป็นน้องของช่องบารมีนักบุญพเนจร ช่องบารมีนักบุญพเนจรก็ จะมีคลิปหลากหลาย แต่ช่องบารมีนักบุญพาชิมเนี่ย ก็จะพามาชิมอาหารอร่อย แล้วก็ของถูกที่อยู่ข้างทาง แต่ตอนนี้ข้างทางมันกินลำบากเพราะว่ามันมีเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หนึ่งเก้า ก็ให้ทุกคนพึงระวังพึงระวังใส่แมสใส่อะไรป้องกันไว้ โอ้โหเนื้อหมูเยอะเยอะมากเลยเนื้อหมูสดๆ รวมข้าวก็คือห้าสิบห้าบาท เสี่ยงจี้ เขาให้เยอะมาก ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า
เออเนี่ยต้องแบบนี้เอออย่างนี้ตรงนี้อย่างนี้ได้ แต่มึงว่าเราไม่ได้เพราะเราไม่ได้ตั้งโต๊ะ มึงมากูบอกกูตั้งโต๊ะที่ไหนเนี่ย
เขาห้ามให้ตั้งโต๊ะขายอาหารมันก็กินลำบาก กินลำบาก กินลำบากมากน้ำมันกาดมันมืดมาก ขอกินให้เพื่อนๆดูก่อน
คิดว่ามันพาผู้ชายมาไหม น่าจะ แล้วเห็นมันกลับด้านมาเนี่ย มันไปอย่างนี้
อืม เนี่ย อืม ข้าวเขาให้เยอะ อันนี้เป็นโชว์รูมก็คือเนี่ย ที่ผมชอบมากินร้านนี้มากก็คือนี่ นี่คือตัวนี้ กระดูกหมู นี่เครื่องใน อืม อันนี้ปอดปอด ร้านนี้ก็ทำสะอาด ทำสะอาดไม่ต้องปรุง คือบรรยากาศข้างทางกับของถูกนี่มันอร่อยมากเลยนี่เป็นสไตล์ผมเลย ราคาห้าสิบบาทห้าสิบห้าบาท เก้าห้าบาทแล้วก็อันนี้ห้าสิบ ก็กินอร่อยอิ่ม แล้วคนก็มากินเยอะด้วย ช่วงนี้มันไม่นั่งกับโต๊ะ มันต้องมานั่งกิน มานั่งกินลูกทุ่งแบบนี้ แต่มันเป็นความชอบของผม มันการใช้ชีวิต ใช้ชีวิตหลายวาย นี่คือ กระดูกหมูติดเนื้อที่ร้านนี้เป็นชูโรงเลยคือเขาจะมีให้ตลอด อืม ชอบมาก รสชาติน้ำซุปของเขากลมกล่อมมาก คือแต่ก่อนนะ ก่อนผมมากินก่อนหน้านี้ก็คือร้านแม่เขาเป็นคนขาย แต่พอดี แม่ของเขาไม่สบายเขาขายมานานแล้ว ก็เลยแม่พักผ่อนแล้วก็ รุ่นลูกก็มาสืบทอดต่อ ตอนนี้กระดูกหมูเนื้อเยอะมาก แต่ผมชอบแทะอยู่แล้วชอบแทะ อืม ฮะ ข้างในแล้วก็หมูได้เยอะมาก น้ำซุปเขาก็อร่อย แต่ธรรมดามันไม่ได้ใส่โฟมมันจะใส่เป็นถ้วย แต่ร้านไหนที่ผมแวะมาที่ว่า ร้านไหนอร่อยผมก็จะแวะมาชิมให้เพื่อนๆรับ รับชม คลิปช่อง YouTube บารมี นักบุญพาชิม อืม บารมีนักบุญพาชิมเป็นน้องของบารมีนักบุญพเนจร นักบุญพเนจรก็จะเล่าเรื่องแล้วก็เล่พเนจรแต่ บารมีนักบุญพาชิมเนี่ย จะชิมจะพาไปชิมอาหารชิมของอร่อย ทั่วโลก ถ้าได้ไปนะครับ <laughs> คือการชิมอาหารนี่มันมัน เกี่ยวข้องกับการคือเขาปรุงกลมกล่อมมันก็กินง่าย ก็ มันก็อร่อยด้วย โดยว่ากระดูกหมูเขาเขาจะต้มให้มันพอดี เนี่ย ต้มพอดีครับกระดูกหมู อืม คือกระดูกหมูเนื้อเยอะอะ เนื้อเยอะ เนื้อเยอะมากกระดูกหมู อืม อืม กระดูกหมูชิ้นเบ้อเริ่มเลยเนื้อเยอะด้วย อืม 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 กินเกลี้ยงเลยกระดูกหมู กระดูกหมูเขาอร่อยแล้วก็น้ำซุปเขาอร่อย กินหมดเลยก็ได้ครับกระดูกหมู กินหมดเลยอืม ที่ชูโรมที่สุดก็คือ ผมติดใจกระดูกหมูของเขา แล้วก็ ใช้มือแทะได้ ใช้มือแทะตามอารมณ์แต่ล้างผมล้างมือมาแล้ว ล้างมือมาสะอาดแล้ว ดู กระดูกหมูของเขาเนื้อมันเยอะหมูเขาก็ให้เยอะเนี่ยสะอาดด้วย อืม ผมไม่อิ่มแล้ว ก็อิ่มแล้วครับ เดี๋ยวจะเดินทางแล้ว เดี๋ยวได้น้ำแก้วหนึ่งก็
นี่แม่เขา
เผ็ดร้อนครับ แล้วก็อิ่ม ก็เดี๋ยวเราจะจ่ายตังค์แล้วเราจะไปแล้ว เราจะเดินทางแล้ว เดี๋ยวต้องใส่แมสก่อนแล้วครับ ไปตามก่อน กรรมวิธีเขาเยอะมาก คนก็ทยอยมาซื้อมั่ง ตอนนี้โต๊ะโต๊ะมันเจ็บหมดแล้ว เพราะว่ามันเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า คง ผมเดินไปเดินมาคงจะไม่รอดสักวันหนึ่งอะดูน่ากลัวเหลือเกิน ถ้าติดมาก็ไม่รู้จะทำยังไงฮะ
เจ็ดสิบบาท
ครับ ครับ เหรียญมันอยู่ในรถไม่มี ก็เลยเอาเอาแบงค์ให้เขาไป ดูดู ของเขาสะอาดมากครับ เน้นหน่อย ก็น้องคนนั้นได้ก็มาถ่ายให้เรียบร้อยแล้วครับ ที่ว่ารอบก่อนที่กดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณมากครับ ยอดเอ่อยอดรีวิวสูงมากตอนนี้ ต้องขอบคุณมากครับ แล้วผมก็ต้องเดินทางไปแล้ว ก็เดี๋ยวผมขอจบคลิปการมาชิมอาหารเพียงเท่านี้ ก็ เพื่อนๆคนไหนที่ได้รับชมดู YouTube ช่อง บารมีนักบุญพาชิมก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับ ก็ขอบคุณมากครับ พามาชิมอาหารแล้วก็มาดู อาหารอร่อยข้างทางราคาถูก เมื่อกี้ราคาแค่ห้าสิบห้าบาทเอง ต้มเล้งหรือต้มกระดูกหมู แล้วก็มีเครื่องในหมูด้วย ก็รสชาติอร่อยมากครับ ก็ใครผ่านมาโรงปูนตรงถนนพระรามเก้าติดตัดกับเพชรบุรีก็แวะมาชิมดูครับ ก็รสชาติของเขาอร่อย อร่อยผมว่าใช้ได้เลยแหละ นะโมพุทธายะสัสสุมัง ขอให้ความโชคดีและความดวงดี จงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดี จงทำดี จงทำดีสาธุ